มาอีกแล้วครับกัปตันโรมครับมาพูดมาคุยกันนะครับ ก็ คลิปก่อนนะครับพูดไปแต่ช่องนี้ยังไม่พูดนะครับก็ ผมอยากจะพูดเรื่องเท่าไหร่นะครับเรื่องไอ้ข่าวข่าวนะครับในข่าวคราวนะครับข่าวข่าวนะครับข่าวเกี่ยวกับเรื่องความรักความหลงความชอบนะครับแล้วจบด้วยฆาตกรรมกัน นะครับตอนนี้ข่าวมาเยอะนะครับ สุภาพสตรีนะครับโดนฆาตกรรมเยอะนะครับ แต่ตำรวจเขาเก่งครับเจ้าหน้าที่เขาเก่งนะครับตามสืบผู้ร้ายจนได้นะครับไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงเดียวนะครับผู้ชายก็โดนฆาตกรรมนะครับ นะครับเสียใหญ่ใจถึงนะครับมาเกนะครับ นะโดนไอ้ เรื่องไง อ่าอ้างถึงว่าเป็นธุรกิจแล้วฆ่ากันนะครับแทงหลายแผลอยู่นะครับตายนะครับ คือยังไงอ่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า เกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรสวาททางเพศกันส่วนใหญ่ นะครับ อ่าส่วนที่ว่าโดนฆ่าหั่นศพนะครับหั่นมือไอ้นั่นก็ผู้หญิง ไปอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตั้งแต่มต้นมปลายนะครับรักกันอยู่บ้านผู้ชายแล้วผู้หญิงที่เริ่มเติบโตนะครับเริ่มเพราะมีวัยอ่าวัยวุฒินะครับอายุเริ่มรู้เรียนรู้แล้วว่า ตัวเองอยากจะออกไปบินนะครับเป็นนกบินออกจากกรงแล้วก็อยากจะมีความสุขความจริงหาหารายได้ให้ตัวเองให้ให้ทางครอบครัว ก็จะเลิกกับผู้ชายผู้ชายมันมีอาการโรคจิตอยู่ นะครับสภาพจิตอยู่นะครับตามกล่าวอ้างในข่าวมันมีสภาพจิตอะไรอยู่นะครับไม่ทะเลาะวิวาทตบตีกันมันเป็นเรื่องธรรมดาฮะคู่คู่แฟนกันหรือคู่ผัวตัวเมียกันอยู่ด้วยกันมันก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับแต่ผมไม่เอานะครับ ผมไม่เคยคิดทำร้ายนะครับถ้าใครเป็นคู่เป็นแฟนผมนะครับแต่ตอนนี้ถือสภาพโสดสบายใจดี นะครับ สุดท้ายนะครับผู้หญิงอาจจะโดนทำร้ายจนตายนะครับมันตัดข้อมือเพื่อว่ากะว่านะครับจะทำลายไม่หลักฐานให้ศพเนี่ยหา หาลายนิ้วมือไม่ได้ มันจะเป็นอุอาจนะครับขับรถนะครับเอาศพวางไว้หลังมอเตอร์ไซค์มันขับไปเรื่อยๆแต่พ่ายแพ้กล้องวงจรปิดครับหลักฐานหาเจอ พบง่ายเจอง่าย นะครับทีนี้ตำรวจเขาเก่งครับที่ฝังศพเป็นสิบปียี่สิบปีนะครับตรวจสอบได้ นะครับเทคโนโลยีทาง อาชญากรรมทางของของตำรวจเนี่ยเขามีนะครับมีการเอามามาใช้ นะครับซื้อจากเมืองนอกนะครับนำมาใช้แล้วก็ได้ผลจริงจับได้จริง ครับนี่เป็นอีกรายหนึ่งนะครับอีกรายหนึ่งนะครับสาวนะครับทำงานเกี่ยวกับนวด นะครับจากรถไปคืนแฟน ก็โดนฆ่านะครับตั้งแต่นั้นไปโดนฆ่าอำพรางนะครับเอาศพทงทิ้งไปแต่กล้องวงจรปิดจับได้นะครับว่า คนขับในรถเป็นใครยังไงเดี๋ยวคงจับได้นะครับเหตุการณ์เรื่องชู้สาวเกิดขึ้นเยอะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับ เ, เกิดจากนะครับ ที่ว่าคบกันง่ายเจอง่ายในโลกออนไลน์ ความรักไม่ลงตัวก็เลิกกันไปห่างกันไป นะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรหมาหัวก้างกัน นะครับถึงฆ่าแกงกันนะครับฆาตกรรมกัน นะครับจุดจบไม่สวยกันนะครับคนหนึ่งต้องตายอีกคนหนึ่งก็ ต้องติดคุกถ้ายังไม่ตายนะครับ นี่คือเรื่องจริงอันนี้มาพูดมาเบาหน่อยหนึ่ง นะครับหลายคนนะครับ ที่ว่านึกว่าความรักออนไลน์สวยหรูเจอกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่กันมากๆผลสรุปมีครับ อย่างกรณีอย่างผมเนี่ยเป็นคนมีอายุแล้วมันน้อยคนที่ว่าจะไม่มีเมียมันเป็นไปไม่ได้ นะครับคนสี่สิบกว่าไปสี่สิบกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าที่ว่าจะ เป็นโสดไม่มีเมีย เป็นไปได้อย่างเดียวคือครับ ผู้ชายนะครับสี่สิบกว่าไม่มีเมียแต่มีผัวแทน ยุคนี้ยุคแปลกครับบางคนก็มีทั้งผัวทั้งเมียนะครับผู้ชายบางคน นะครับเรื่องจริงนะครับแล้วก็ในออนไลน์ก็จะซ่อนกลกันนะครับผู้ชายมันก็เกมกีฬาอย่างหนึ่งในการที่จีบผู้หญิง นะครับก็เต็มที่ก่อนขอให้กูได้นะครับ กูได้เมื่อไหร่แล้วก็ค่อยคุยกันนะครับก็มีหลายคนนะครับ ที่ว่าเอ่อเขาอยู่ในเกมกามนี้ นะครับ บางคนนะครับ แอบสามีไปเล่นชู้นะครับ คิดว่าผู้ชายคนใหม่นี่โอ้โหนะครับ เขาคงจะดีกว่าสามีที่อยู่ นะครับ พอ ไปแล้วถึงเวลานะครับนานวันไม่ไม่ถึงครึ่งปีหรอกครับ หางมันเห็นกันนะครับความจริงไม่มี นะครับไม่ผู้หญิงตุ้งชิงหนีก็ผู้ชายก็พอเริ่มเบื่อในรสชาติกาม นะที่ร่วมกันอยู่ก็ผู้ชายก็กลับไปหาเมียเก่าหรือผู้ชายก็หาเรื่องที่ว่าลาจากอ้างนู้นอ้างนี่เพราะผู้ชายรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ นะครับมาเล่นชู้กับตัวเองความซื่อสัตย์ไม่มีผู้ชายที่ไหนจะเอาครับ มันคือเรื่องจริง นะครับอย่างผมนี่ คุยใครคุยตรงๆ นะครับผมนะถ้ามีแฟนอยู่ผมจะไม่เจ้าชู้ แต่ถ้าไม่มีก็คือทางเลือกของเราเราเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาใหม่แทนนะครับเพื่อมีความสุขกับการที่ ได้มีเพื่อน นะครับมาได้ใกล้ชิดมาคุยกันนะครับผมไม่ชอบซ้อนนะครับ แล้วก็ นะครับถ้ามี แฟนอยู่เมียอยู่นะครับคนรักอยู่ ผมก็จะไม่ยุ่งคนอื่น คืออย่างน้อยให้เกียรติเขามันสบายใจด้วยครับไม่ใช่สนุกครับไอการที่ว่าจะต้องมา มีกามนะครับกับผู้หญิงแปลกหน้าเยอะแยะเยอะแยะไม่ใช่ครับ ปัญหามีครับเดี๋ยวนี้ครับบางทีผัวเขานะบางคนผัวเขาไม่ยอมนะครับก็เกิดคดีนะครับ เอาเรื่องเอาราวกันนะครับแค่ต่อยตีกันก็พอว่าแต่บางทีถึงกับการฆาตกรรมกันเราไม่ฆ่าเขาเขาฆ่าเรานะครับเราโชคดีหน่อยตายถึงเขาฆ่าแต่โชคร้ายเราไปฆ่าเขาเราติดคุกนะครับอย่างที่ผมเคยพูดหลายคลิปแล้วติดคุกเสร็จผู้หญิงก็หาผัวใหม่หาแฟนใหม่หาชู้ใหม่ นะครับผู้หญิงมันกล้าเล่นชู้แล้วนะครับ นะครับมีมีผัวอยู่ยังไปหาชู้ในออนไลน์แอบกันตรงกันนะแอบกันแอบชอบกันผัวเผลอเจอกัน นะครับ ผัวนะครับผัวติดคุกคนหนึ่งชู้ตายไปหรือผัวตายชู้ติดคุกมันก็หาหาหาชายคนใหม่ นี่คือเรื่องจริงครับถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้ฆาตกรรมกันในเรื่องชู้สาวนะครับเรื่องข่าวนะครับ นะครับข่าวโลกีเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมาก นะครับดูข่าวนะครับแต่วันนี้มันรุนแรงถึงขั้นว่าบางทีเอาศพนะครับ ไปอำพรางไปทิ้งนะครับหรือไม่ก็ไปทิ้งเหมือนกันแต่ฆ่าตัดมือนะครับเพิ่งอายุสิบเก้าวันเองนะครับเด็กเพิ่งโตนะครับรักชอบกันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มัธยมเลยนะครับมัธยมต้นนะครับมัธยมปลายเรียนด้วยกันนะครับก็มาเรียนหาลัยผู้หญิงก็ไปทำงานผู้ชายก็โอเคมีฐานะหน่อยพ่อแม่เลี้ยงดูสบาย แต่ว่าทางแม่กล่าวอ้างพ่อแม่กล่าวอ้างว่าลูกเป็นโรคจิต จะสู้คดีสู้ยากครับ นะครับเป็นโรคจิตยังไงแล้วแต่ศาลตัดสินโอเคคุณเข้าโรงพยาบาลนะเข้าโรงพยาบาลบ้าของทางรัฐ นะครับเข้าไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคำตัดสินหายนะครับคุณหายเมื่อไหร่คุณก็รับโทษตามที่ตัดสินนะครับไม่เกี่ยวกับโทษติดคุกนะครับ ให้บ้าบอยังไงก็ต้องติดคุกครับคุณหายคุณอยู่พอคุณเริ่มอาการดีขึ้นแล้วเข้าคุกครับผมเจอเจอเยอะนะครับแดนสามนะพิเศษกรุงเทพพวกโรคจิตพวกบ้าเยอะครับ นะ เข้าไปทำตัวบ้าๆบอนะครับไม่มีความสุขนะครับโดนแกล้งนะครับ โดนซ้ำนะครับไปเพี้ยนไม่ได้ไปอาละวาดไม่ได้นะครับ ละสหบาทาครับ คือบอกเรื่องจริงครับ อย่าไปเลี่ยงอย่าไปอ้างว่าจะเป็นโรคจิตจะสู้คดีชนะความไม่ได้นะครับ ไงก็ไปบำบัดในโรงพยาบาลของรัฐบาลก่อนนะครับ โรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลอะไรก่อนหายเมื่อไหร่ก็มารับโทษตามจำนวนการกระทำผิดของตัวเอง โอเคครับมาคุยคลิปนี้นะครับว่าจะไม่คุยเรื่องข่าวข่าวแล้วมันมีข่าวออกมาในหน้า หน้าหน้าสังคมในหน้าทีวีในหน้าสื่อออนไลน์ต่างๆ ครับเอามาพูดมาตีตีโจทย์กันนะตีแตกกันเอามาคุยกันแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับเป็นวิทยาทานกัน นะครับก็ไว้คุยกันใหม่ชอบติดตามผมนะครับ อาจารย์โรมครับ อาจารย์เบิ้มหน้าแพรก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับคนค้นคนครับ หาเรื่องอะไรมาคุยกับชาวบ้านสนุกสนุกนะครับภาษาชาวบ้านครับไม่หยาบคายแต่จะจะสไตล์ผมคนปากหมา สวัสดีครับ